สบายดีพ่อแม่พี่น้องมึอนี้มาพบกับสบายดีทำแซงแล้วก้อยเนาะมึอนี้สีผ้าทางผู้ชมไปไปไซไปหาน้องเนาะไปหาน้องอยู่แฟนซิปม่อเชิงบัวสองคนสีผ้าไปเออไปห้องเพลงห้องเพลงเนาะคนามาห้องเพลงกับไอดอลเนาะเบาหน่อยเบาเหลาเนาะเป็นขอบกวยอินดี้เนาสีผ้าทางผู้ชมไปเบิรงไปมอแฟนซิปม่อเนาะ นี่เฮากสีมาคลิปไปห้าน่องอยู่สันเถิงเนาะสันซองก็เส,สียเราอยู่สนันซองสันเนาอยู่สันไตดินทาลิปอยู่หัวแล้วนะไมบ่า,ว,าวัสดีไส,สดีมาบอกให้ัน เพลงเนาะดูดิคล้ายกลารถกล้วยอะไรมขึ้นไปวอนห้องีดีาไอดอลมาดีห้องล้วจเออไปเอาเพลงแล้นี่ยเอ้าเออก่อนออกจากตู้ตู้องเพลงเป็นยังไงเป็นยังไงมวนมวนก็มวน ห้องเ้าวคอมเบิดแซมแรกขึ้นไปนัไม่ไหนเพื่อนีไปไปไปพี่นองหาก็ออกจักสีออกแจ็คแพรจบเนาะสีลงดิบไปไปเด่นสีผ่านน้องไปล่นต่อนว่าไปเทวนี่แหละไิ่แต่เสียซ่างหนุ่มบานน้อไปเดินเลพี่น้องเลย ไปหน่อยไปเห่นเน้ะบ้านนี้ไปเชนอะเดี๋วไิ้วเิวเนาะบูวเชิได้เมื่อหรือว่าวันนี้เนาะไอหนองเา้น่องง่ไปเียงหอเอารถบ้านนี้